สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ BangkokFA Breaking News ทุกๆวันศุกร์ 10 โมงเช้าพบกับปิงปิงรัฐศาสตร์
และมาโยสไตล์นเว็บค่ะ โอเค เนื่องจากสถานการณ์โควิดช่วงเนี้ยดีขึ้น แน่นอนว่าในบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกก็เริ่มค่อยๆ ผ่อนคลายมาตรการต่างๆแล้วนะคะ
ใช่
ทีนี้เราก็ไปดูสิ่งที่ Vogue คาดการณ์ที่จะเกิดหลังจากจบสถานการณ์โควิดค่ะ อย่างแรกนะคะที่ Vogue คาดการณ์นั่นก็คือพฤติกรรมการช้อปปิ้งออนไลน์ หลายเดือนที่ผ่านมานะคะ การช้อปปิ้งออนไลน์ของคนทั่วไปเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดเลย ด้วยสถานการณ์อันบีบบังคับที่ต้องซื้อของผ่านออนไลน์นะคะ เพราะว่าห้างปิด แบรนด์แฟชั่นหลายแบรนด์เนี่ยก็เลยตื่นตัวที่จะเริ่มเข้าหาช่องทางการออนไลน์มากขึ้น เพื่อสร้างรายได้ทดแทนหน้าร้านที่ถูกปิดค่ะ ถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ยโรคโควิด-19 จะหายไปแล้ว แต่พฤติกรรมความเคยชินของผู้บริโภคในการซื้อของผ่านออนไลน์เนี่ยก็ยังจะไม่หายไปอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะเป็นการถือกำเนิดของ Digital Fashion Week ค่ะ อย่างเทปที่แล้วเนี่ยที่พี่ปิงพูดถึงมิลาน Digital Fashion Week ไปเนี่ย
ค่ะ
ก็นับเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโลกของแฟชั่นเลยที่เราจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าแฟชั่นโชว์ออนไลน์สามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์อย่างมิลานเนี่ยถ้าเกิดว่า ได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้เหล่าแบรนด์แฟชั่นทั่วโลกเนี่ยพร้อมใจกันลงขันทำตามกันอย่างแน่นอน ต่อมานะคะในการรื้อสร้าง silhouette หรือว่าสร้างไอเทมแฟชั่นให้มีความเรียบมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนมานานๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากแต่งตัวเนาะแน่นอนว่าอาจจะส่งผลไปกระทบไปถึงเหล่าดีไซเนอร์ที่อาจจะต้องออกแบบเสื้อผ้าให้ดู เรียบง่ายหยิบจับมาใส่ง่ายได้มากขึ้นค่ะและสุดท้ายแล้วค่ะบทบาทของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์เนี่ยก็อาจจะโดดเด่นขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะ เห็นได้ชัดว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยก็ได้กลายมาเป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตในเวลานี้ค่ะ ก็อาจจะพัฒนาไปเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านสไตล์และแฟชั่นอย่างถาวรในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ นั่นหมายถึงเม็ดเงินมหาศาลที่จะหมุนเวียนผ่านโลกออนไลน์ค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่ TikTok แต่ว่าจะขยายไปถึง
แพลตฟอร์มต่างๆ
สั งคมออนไลน์ต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกัน นี่ก็เป็นสิ่งที่ Vogue คาดการณ์สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ เราก็ต้องรอดูกันไปเนาะว่าหลังจากนี้จะเป็นจริงอย่างไรนะคะ
ใช่ฮะ ก็ช่วงนี้นะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าคำว่า new normal เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง in trend กันเลยทีเดียว
ใช่ใครๆก็พูดถึงคำนี้
ใช่ ทุกคนก็ต้องมีการปรับตัวนะฮะ รวมถึง Chanel ก็เหมือนกันนะครับ ได้มีการประกาศขึ้นราคาสินค้าทั่วโลก ก็คือถือเป็นข่าวที่ช็อกวงการกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อ Chanel ประกาศขึ้นราคาสินค้าทั่วโลก โดยราคาสินค้าเฉลี่ยที่ขึ้นเนี่ยฮะจะขึ้นประมาณ 5-17% จากราคาเดิมนะครับ ประเภทสินค้าเนี่ยก็จะเป็นสินค้าหลักได้แก่กระเป๋าหนัง accessory รวมถึงกระเป๋ารุ่น iconic อย่าง 11 12 2.55 กระเป๋ารุ่น Boy หรือ WOC ที่เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะคะคุณโย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยได้ออกมาประกาศว่าเหตุผลที่ขึ้นราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้เป็นผลกระทบที่มาจากโควิดนะคะแต่ว่าเนื่องจากคุณภาพและวัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยมีต้นทุนและมีค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้นทุกๆปี ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้แบรนด์เนี่ยตัดสินใจวางมาตรการเรื่องการขึ้นราคานี้ ก็จากการประกาศนะคะว่ากระเป๋าเนี่ยได้ขึ้นราคาแล้วก็ทำให้สาวๆที่มีกระเป๋าของ Chanel ไว้ครอบครองนะคะมีเฮกันเลยทีเดียวค่ะคุณโยสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอลาไปก่อนและกลับมาพบกับเราทั้งคู่ได้ใหม่ทุกๆวันศุกร์ 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ